พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การแต่งประโยค
ให้นักเรียนอ่านคำในกรอบทีละกรอบ แล้วลองตอบคำถามว่า ใครทำอะไร กรอบที่ 1 พี่ กรอบที่ 2 กินไข่ดาว กรอบที่ 3 พี่กินไข่ดาว กรอบที่ 1 ไม่รู้ว่า พี่ทำอะไร กรอบที่ 2 ไม่รู้ว่า ใครกินไข่ดาว กรอบที่ 3 ตอบได้ว่า พี่กินไข่ดาว ข้อความที่บอกให้รู้ว่า ใครทำอะไร เรียกว่า ประโยค นะครับ
ความรู้เรื่องประโยค ประโยคคือการนำคำมาเรียบเรียงให้มีความหมายว่า ใครทำอะไร หรือใครเป็นอะไร ซึ่งผู้ที่ทำหรือผู้ที่เป็นมีทั้งคน พืช สัตว์ สิ่งของ เช่น ใคร แม่ ทำอะไร ล้างจาน ใคร ฉัน ทำอะไร ร้องเพลง ใคร หมา ทำอะไร เห่า ใคร เพื่อน เป็นอะไร เป็นหวัด ใคร ดอกไม้ เป็นอะไร บาน ใคร แก้ว เป็นอะไร แตก มารยาทในการเขียน การเขียนที่ดีควรปฏิบัติดังนี้ 1. เขียนให้อ่านง่าย 2. ใช้ยางลบ ลบให้สะอาดเมื่อเขียนผิด 3. ใช้คำไพเราะ 4. ไม่เขียนอะไรบนพื้น ผนัง ประตู และเครื่องใช้ต่างๆ ทั้งที่บ้านและโรงเรียน
ให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคในชีวิตประจำวัน ฉันแปรงฟัน ฉันร้องเพลง พวกเรารักคุณครู พวกเราเป็นเด็กดี ฉันแบ่งขนมให้เธอ หนูเหลือเงินค่าขนม เรามาเล่นด้วยกันนะ ผมช่วยถือของให้ครับ พี่ช่วยสอนการบ้านให้หน่อย ขอบคุณค่ะพ่อที่พาหนูมาเที่ยว ผมขอโทษครับที่วิ่งชนเพื่อนหกล้ม เราได้ร้องเพลงและเล่นเกมที่โรงเรียน